ครับวันนี้อยู่กับชาวบ้านนะครับชาวบ้านนะครับ ตอนนี้ เราตรงนี้เป็นที่แคบนะครับ โดยการ ต้นไม้นะครับ ต้นไม้แล้วเก็บขยะตรงนี้เอาขยะก่อนดีกว่านะครับเรื่องขยะตรงนี้ครับ ขยะครับเอาขยะออกหมดเลยครับทั้งพื้นเลย ครับขยะต้นไม้กิ่งไม้ที่มันสูงแบบนี้ ห้องนะครับคำขอนะครับเราเรียนว่าอยากตัดต้นไม้แล้วก็จะให้มาดูขยะข้างไหลทาง การสัญจรของพยอมซอย7นะครับชาวบ้านเดือดร้อนนะครับ ตรงนี้สวนทางกันไม่ค่อยได้เลยครับ โดยเฉพาะต้นไม้นะครับก็ร้องไปตั้งแต่ปีกายแล้วนะครับ คือลมแรงๆหน้าฝนนะครับ ลมมาไปตีหลังคาเขานะครับ เกิดการเสียหายครับนี่เราตัดนะครับเราตัดออกหมดเลยนะครับจะตัดตามที่ชาวบ้านเขาร้องมานะ ขอบคุณนะครับกองช่างนะครับอตพยอมครับเสียหนุ่มนำมา ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ เอาต้นมะม่วงนะครับ ที่สูงกว่าหลังคาตอนลมมาฝนมามันจะตีหลังคาเกิดการเสียหายนะครับ ชาวบ้านเดือดร้อน แล้วเราจะมาทำไหลทางนะครับมาเก็บกวาด เพื่อขยะแบบนี้ครับนะครับหน่วยงานนะครับขอบคุณนักศึกษานั่งนี่เลยได้นักศึกษาครับ ตอนนี้พักกินน้ำครับนักศึกษาฝึกหัดครับนี่ วันนี้นักศึกษาจะมาช่วยทำความสะอาดซอย17บ้างขอบคุณนักศึกษาโรงเรียนอะไรลูก โรงเรียนพระอินทร์ศึกษานะครับ วันนี้มาทำความสะอาดด้วยครับขอบคุณโรงเรียนพระอินทร์ศึกษาที่มาช่วยครับมาฝึกงานนะครับเนี่ยฝึกความอดทนครับ ต้นไม้ตัด อย่างนี้ครับ เริ่มตัดออกนะครับเอาแมคโครมาขูดนะครับ ขอบคุณชาวบ้านนะครับ ที่เห็นไปทางเดียวกันว่าอยากทำไหลทางทำความสะอาดและตัดต้นไม้สูงๆนะครับซอยพยอมซอย7นะครับ เป็น
เอาของ
ตัวอย่างซอยอื่นดีกว่าครับเข้าพัฒนานะครับ เอาความไวนะครับขอบคุณนะครับหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับขอบคุณประชาชนนะครับ ชีวิตที่เหลือเพื่อชาวพยอมนะครับขอบคุณครับ